กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการมาโชว์คลิปค่ะคุณผู้ชม ภาษาอังกฤษนะคะที่ใครๆเนี่ยเขาคิดว่ายากนะคะ หรือว่าใครๆที่กลัวเนี่ยนะคะ แต่ฝนว่าไม่ใช่สำหรับหนูน้อยคนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องก็พร้อมแล้ว แล้วคุณพ่อก็พร้อมแล้วนะคะ ขอต้อนรับนะคะ น้องแซนดี้และคุณพ่อเอ็ดดี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้แนะนำตัวกันก่อนละกันค่ะ
สวัสดีครับผม เอ็ดดี้บุญเจริญครับ
Hello everyone, my name is Sandy or Nisha Buncharan. I'm 10 years old. I'm from Udom Siksa School.
Can you speak Thai?
ได้ค่ะ
แล้วนอกจากพูดภาษาอังกฤษได้ยังสามารถร้องเพลงได้ไหมหรือว่า
ได้ค่ะ
ร้องเพลงก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวแซนดี้ลองโชว์สดๆให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เอาเป็นร้องด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วย
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
I begin and see your friends, and it's not a little family all dressed in pastel, and she is yelling as a bridesmaid somewhere back inside her roommate down like a pastry. He is surely not what you thought it would be. I lost myself in a daydream where I stand and say, don't say yes, run away now. I'll meet you when you're out of the church at the back door. Don't wait for a single hour. You need to hear me out and I said speak now.
นี่โอ้โห เก่งมาก ๆ เลย คุณพ่อมีเทคนิคอะไรที่จะแบบเลี้ยงยังไงสอนยังไงให้แบบเก่งขนาดนี้ค่ะ
ครับ
ได้ภาษาอังกฤษด้วย
เท่าที่ดูมานี่ก็คือมีภาษาอังกฤษมีกีตาร์แล้วก็มีร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตัวเขาหมดเลย
อ๋อคือ
คือเขาเป็นคนที่อยากจะทำ
พื้นฐาน ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเป็นผู้ปกครองเราก็คิดว่าเอ๊ะจริงๆไอ้ทั้งสามเรื่องที่พูดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยสนับสนุนคือเขาจะได้ในเรื่องของความคล่องของภาษา
อืม
จากตัวผม
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเป็นประสบการณ์จากตัวผมแต่ว่าเขาจะได้ในเรื่องของไวยากรณ์จากคุณครู
อืม อื
ที่เขาเรียน
ม อ่ะเดี๋ยวให้น้องแซนดี้วางกีตาร์ก่อนละกันจะได้คุยกันถนัดถนัดเนาะ <laughs> น้องแซนดี้พี่ฝนถามหน่อยอะค่ะ เวลาพูดภาษาอังกฤษกับเวลาเราเขียนพวก grammar อะไรเงี้ยค่ะ อันไหนยากกว่ากัน
เขียนค่ะ
เขียนเหรอทำไมอะคะ
เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะพูด
อืม
แกรมมาเนี่ยอาจจะผิดไปบ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเขียนมันจะต้องถูกต้องเลยอะค่ะ
อ๋อ อื
ใช่
แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันซีเรียสไหมคะคุณพ่อว่าเฮ้ยเวลาพูดเนี่ยจะต้องให้มันถูกต้องตาม grammar เป๊ะๆหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะของการพูดเนี่ย grammar มันผิดบ้างก็อาจจะไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
คือในชีวิตประจำวันที่เราใช้ภาษาอังกฤษกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องถูกไวยากรณ์แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราสามารถพูดถูกไวยากรณ์ได้อันนี้เยี่ยม
ค่ะ อืม
คือคนที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ยถ้าเขาฟังเราพูดสำเนียงดีแล้วก็แถมถูกไวยากรณ์ด้วยอันนี้เขาชื่นชมเรามาก
อืม Channel Sandy Boon ใช่ไหมคะเป็นมายังไงทำไมน้องแซนดี้ถึงแบบอยากจะมี
ค่ะ
Channel ทำ Channel ขึ้นมาเป็นของตัวเองอะคะ
พอดีว่าหนูอยากฝึกฝนนะคะ แล้วก็ไปเห็นอย่างเช่น
อืม
คุณครูเขาพูดภาษาอังกฤษสอนเรา แล้วก็ไปเห็น
อืม
ดาราที่เหมือนกับว่าอยู่ใน YouTube อะค่ะ เขาสอนภาษาเราก็อยากจะทำบ้างอะค่ะ
ค่ะ
พอลูกเขาอยากจะมี channel ของเขาเอง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ การถ่ายวิดีโอเราไม่รู้เรื่องเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็อาศัยว่า search ใน Google ดูนะครับว่าวิธีการทำยังไง
อืม
แล้วเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ลองมาทำเอง ปรากฏว่ามันก็ทำทีละนิดทีละนิดได้เรื่อยๆ
So today I come outside my house and then I will show you how to make a puppet. You know what is a puppet? If you don't know, here is an example. Sha-da-da-dum. You have to stick on this one pair, okay? Here. Okay. Okay.
คือช่วงแรกของการทำเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ถ้าเกิดว่าเขาเกิดไอเดียว่าอยากจะทำตรงนี้ คิดไอเดียว่าเออน่าจะฝึกตรงนี้เนี่ยเราจะให้โจทย์เขาก่อน
อืม อ๋อ
แล้วเราก็จะคิดขึ้นมาให้เขาเป็นคำๆอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอเขาทำไปแล้วก็พัฒนาการของเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงณวันนี้เนี่ยเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคือมันเกิดเป็นความสามารถของเขาเองขึ้นมาเอง
อืม
ส่วนในเรื่องของ
เนื้อหา
อากัปกิริยาท่าทางรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็น
ค่ะอืม
action ของเขาเอง
อ๋อน้องแซนดี้ชอบคลิปไหนมากที่สุดตั้งแต่ทำมา
ชอบคลิปตอนที่หนูเด็กๆค่ะ ตอนนั้นหนูทำเหมือนเป็นคุณครูค่ะ แล้วก็สอนภาษาอังกฤษให้กับคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
This is circle, and if you draw the line like this, it will be called half. If you color one, this is two or half. One, two. This is one, this is two.
แล้วจริงๆน้องแซนดี้อะค่ะคุณพ่อเริ่มซึมซับภาษาอังกฤษเริ่มพูดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
ครับ ผมเนี่ยเริ่มพูดภาษาอังกฤษกับเขาตั้งแต่แรกเกิดเลย
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าจะมีอยู่หลังจากที่พยายามใช้ภาษาอังกฤษแล้วไม่มี feedback ตอบกลับเขาก็ยังพูดไทยอยู่ก็เลยล้มเลิกตรงนี้ไปแต่ว่าก็จะมาเริ่มอีกทีตอนอายุ3 ขวบ
อืม
นะฮะตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะเริ่มเรียนเป็นคล้ายๆกับอนุบาล
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะมีครูของเขาที่เป็นฝรั่ง
อ๋อ
เขารู้สึกชอบแล้วก็เอาอย่างที่เขาบอกนะฮะว่าเขาจะเอามา
ค่ะ
เลียนแบบคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออถ้าเขาชอบแล้วเราก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษกับเขาเลย
ค่ะ ก็เริ่มพูดตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะครับประมาณสัก3 ขวบได้
น้องแซนดี้เจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะในเวลาถ่ายหรือว่าจะทำคอนเทนต์แต่ละที
ก็บางครั้งก็จะเจอคำศัพท์อะค่ะ เพราะว่า
อืม
คำศัพท์บางอันแล้วก็จะไม่รู้ความหมาย หรือว่าจะไม่รู้คำในภาษาอังกฤษก็จะถามคุณพ่อก่อนค่ะ
อืม แล้วคุณพ่อมีวิธีแนะนำน้องยังไงบ้างคะ
อธิบายว่าคำคำนี้มันคืออะไรผมจะอธิบายภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษถ้ามันยากจริงๆเขายังไม่เข้าใจเราก็จะพูดคำไทย
ค่ะ น้องแซนดี้คะเวลาหนูทำคลิปเนี่ยคือพื้นฐานหนูชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนก็เป็นแบบอย่างให้น้องๆด้วยค่ะ
แล้วน้องเก่งขนาดนี้ค่ะคุณพ่อมี plan ไหมคะในอนาคตว่าแบบจะให้น้องเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาฮะอยู่ที่ตัวเขาถ้าเขารักเขาชอบก็เราก็สนับสนุนเต็มที่
อืม โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
ก็อยากเป็นนักข่าวค่ะ
อยากเป็นนักข่าวอ๋อ เป็นแบบเป็นผู้ประกาศข่าวแบบจริงจังเลยใช่ไหมภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะให้แนะนำเทคนิคหรือวิธีการเลี้ยงลูกค่ะว่าเลี้ยงยังไงให้ออกมาเก่งแบบนี้
อันแรกเลยนะฮะถ้าเกิดให้ภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่แรกเกิดอันนี้ผมว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเลยข้อ2ก็คือเอาลูกเราเนี่ยเป็น center
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกเราปรารถนาอยากจะเดินทางไหนชอบอะไรให้เอาเขาเป็น
อืม
center แล้วเราเนี่ยมีประสบการณ์อยู่มากเลยในชีวิตเราเนี่ยเรา support เขา
อืม
ถ้าเกิดว่าแนวความคิดการกระทำของเขาเริ่มไปในทางที่เอ๊ะเริ่มผิดละเราเอาประสบการณ์ของเราบอกเขา
อืม
นะฮะก็ไกด์เข้าไปเรื่อยๆแค่2ข้อเนี่ยฮะผมคิดว่าน่าจะดี
ค่ะ เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามละกันค่ะคุณพ่อน้องแซนดี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดู channel Sandy Boon นี้เข้าไปทางไหนได้บ้างคะ
ก็สามารถนะคะเข้าไปในทาง Facebook ค่ะ หรือว่าแฟนเพจนะคะที่ชื่อว่า
ค่ะ
Sandy Show แล้วก็ YouTube ที่ชื่อว่า Sandy Boon ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อและก็น้องแซนดี้มากๆค่ะขอบคุณค่ะ และแน่นอนนะคะน้องแซนดี้มารายการของเราทั้งทีก็จะต้องมีโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆรายการมาโชว์คลิปด้วยเป็นโชว์อะไรคะ
เล่านิทานภาษาอังกฤษค่ะ
นี่จะมาเล่านิทานภาษาอังกฤษปิดเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนช่วงหน้านะคะมาแชร์คลิปเราอยู่พักสักครู่ค่ะ
Today, I'm going to tell you a story called The Lion and the Mouse. Are you ready? If you are ready, let's start. Once upon a time, in a cool and peaceful jungle, far, far away, there was a lion sleeping under the tree peacefully.
Then he felt that something was moving on him. What's that? When he woke up, he saw a careless mouse stepping on his back. La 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 la. When the mouse saw the lion, he said, <gasps> "Oh, Mr. Lion, I'm sorry."